สวัสดีครับทุกคนผมชืเชิดจอมนัยนะครับแล้วก็เรียกว่านภัทรนะครับผมอายุ2 0ปีแล้วและผมกําลังเรียนภาษาไทยอยู่ที่เฟมรมไทยลังกุยเซนเตอร์นะครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ของผมเรียนภาษาไทยนะครับตอนแรกผมอยากเรียนภาษาไทยแต่ผมไม่รู้เลยว่าสถาบันไหนดีนั้นผมก็เลยเริ่มมาเรียนภาษาไทยด้วยตัวเอง ผมหาดูวิดีโอจาก YouTube Facebook และฝึกอ่านฝึกเขียนแต่สองสามเดือนพัานไปผมก็ไม่ค่อยเห็นดีขึ้นเลยนั้นผมก็เลยคิดว่าเรียนแบบนี้ไม่ได้ผมหาสถาบันที่ Facebook ผมเจอวิดีโอของค,ร,ออครูน้โมคังครับผมก็เลยเลือกไฟมาไทยรังคว c e n t e เตอรนะครับตอนนั้นผมไม่ค่อยมีเวลาเยอะผมก็เลยเลือกวิดีโอคลาสนะครับผมเริ่ม เรียนกอไก่ขอไข่อีกครับผอมเรียนทุกระดับก,กับฟิโอคลาสนะครับส่งกับ้ามแล้วสอบตามประจําวันถ้าดูวิดีโอแล้วเราไม่เข้าใจสามารถถามครูได้เลยนะครับแล้วครูสอนให้รายละเอียดเลยนะครับตอนนี้ผอมอันได้พูดได้เขียนได้ครับแต่ตอนนี้ ผมยังเรียนอยู่นะครับจริงๆแล้วภาษาไทยมันก็ไม่ค่อยยากนะครับ mm hmm. เอินทำได้แล้วก็ทำได้นะครับ mm hmm. อย่าท้ออย่าแพ้เลยนะครับก mm ่อ hmm. นจะเรียนว mm ิดีโอคลาสผมก็เลยคิดว่า mm hmm. เออมันจะดีเหรอวะมันมีประโยชน์ไหมอะแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันประโยชน์มากถ้าเราไม่มีเวลาว่าง ผองอยากแนะนำว่าเลือกวิดีโอคลาสนะครับถ้าเราจะพยายามเราจะได้ 5, สำ <forcément, S 1> เร็จนะครับสำหรับวันนี้ขอเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีครับลาบาวีลาบาวีเต็มานีงานสอบีะยางแม่ห่วยยิ่จีเฟมัสวิดีโอคลาสเย่จงตาเห่าก่อนลงเน็ตนัทท่องนัทสันงน้อีเพรสเจ้าเยนนิีอาจจะอหมจงตาติดเดียวด้วยเฟมัสการในวิโรงาซาบิยังเป็นแม่ถูห่วยยิ่จีโก้ลงว่าแล้มันลุ่ยจุงน้อ ကြောင်သာအားလုံးကြံထုတ်ဖို့အတွက်ဘလို့ပေါဝင်ရမလဲဆိုရင်တော့ငွေကြေးနှုန်းတက်ခဲ့မှုတဲ့ဆီယမနောင်းဟရဲ့ဗီဒီယိုအတန်းကောင်းကိုအချိန်မှအတ္တစကားကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာဘဝမှာဘလောက်အထိကိုယ့်အတွေ့အခက်ပြောက်ခဲ့တဲ့လဲဆိုတာကိုဗီဒီယို review လေးလုပ်ပေးရုံပါပဲဗီဒီယို review ရဲ့ပြီးတော့ Famous Thai Language Channel ရဲ့ Messenger ဒါမှမဟုတ် Telegram မှာပို့ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်တော့ Mimi တို့ရဲ့ Wall ပေါ်မှာ famous န <laughs> ဲ့အတူဂါးဆာယူဆိုတဲ့ hashtag နဲ့အတူအခုကြော်ညာထားတဲ့ post ကို public နဲ့ share ထားပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်။နောက်ပြီးရင်တော့ Mimi public နဲ့ share ထားတဲ့ post ရဲ့ screenshot ကိုဒီခု post ရဲ့အောက်မှာ men ပေးဖို့လဲတူသေးရဲ့နော်။ video review ကိုတော့မြန်မာဘာသာဒါမှမဟုတ်ယဉ်အပိုင်းဘာသာနဲ့ Mimi ကြိုက်နှစ်သက်ရဘာသာစကားနဲ့ပြောပြီးတော့ရိုက်လို့ရပါတယ်။အခုကမိမပါဝင်မဲ့အတန်းသားတွေတည်းကကျန်းသူရှယ်10ရောက်တိတိကိုလာမဲ့ April 9ရက်နေ့မှာရွေးချယ်ပြီးတော့ အပ်ထားတဲ့တင်လမ်းကြီးရဲ့ဈာအစာတိတိကိုပြန်လည်ပြည့်အပ်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲ review video ရိုက်ပြီးတော့ famous net တို့ဈာအာอยู่အစည်းစမှာပါဝင်ကန်ဆန်းဖို့ဖိတ်ခေါ်ပေးရစီခင်ဗျာ